ครับผมครับผมมาแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวเข้ารายการเลยนะฮะเข้าเข้าจากตรงนี้เลยเชิญเลยค่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาไมค์มาให้ แป๊บหนึ่งนะอืม พอดีติดต่อกันไม่ได้นะทุนขออภัยอ่ะ ไปเลยตอนนี้เองในส่วนของทางด้านฟิวเจอร์เป็นยังไงคะคุณจุ้ย
ครับโอ้โหก็ช่วงบ่ายนะฮะโอ้โหพุ่งแรงจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติว่าเอ่อถ้าเรารอให้เขาสุดแล้วมีการตั้งฐานตั้งทรงที่ดีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฝั่งได้นะอย่างอย่างที่เรียนไปนะแล้วก็เอ่อเราก็เห็นแล้วว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะล่าสุดนะฮะ SET Fifty Future เอส ห้าสิบ เอส สองสิบ เจ็ดร้อยหกสิบจุดโอ้โหต้องบอกว่า
เดี๋ยวไปดูนะฮะ เอส ห้าสิบ นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ไปดูเลยค่ะค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเอ่อแรงกว่าที่เราคาดไว้นะเพราะเป้าหมายที่เรามองเป้าหมายเป้าหมายที่ใหญ่ของเราคือเจ็ดสามเจ็ดเองแต่นี้ทะลุโอ้โหต้องบอกว่าแหม
เจ็ดสามเจ็ด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พี่ยังว่าเธอเลยนายเต้จุ้ยนายช่างกล้า
มาไกล
อ่า
ก็คืออย่างนี้ครับผมโดยโดยหลักการนะโดยหลักการเลยไอ้เรื่องที่บอกว่าซื้อตรงไหนขายตรงไหนไม่มีประเด็นนะไม่มีประเด็นแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อเราเรายังเจ็บปวดนะเรายังเจ็บปวดนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจังหวะมันมาจริงๆอ่ะถ้าเรายังเจ็บปวดอยู่นะมันมันเข้าไม่ทันนะฮะมันเข้าไม่ทันเพราะถ้ามันมาปุ๊บบางครั้งมันมาไม่ให้เรารู้เนื้อรู้ตัวนะฮะพอมาปุ๊บสัญญาณมาปุ๊บอย่างน้อยเราก็ต้อง action ไปก่อนถึงแม้ว่าใจเราจะโอ้โหยังห่อเหี่ยวอยู่นะครับผมก็ต้อง action นะครับเพราะฉะนั้น ก็ดูทรงนะตอนนี้นะฮะภาพภาพเล็กก็ยังคง bias long นะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะที่เราคุยกันนะครับเอ่อส่วน time frame daily นะฮะก็ดูแล้วเอ่อก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะฮะโดน stop loss trailing stop หกร้อยเก้าสิบสองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนฝั่งนะฮะใครที่ยัง short กันไม่อยู่นะก็จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนฝั่งนะฮะแล้วก็เอ่อไปอยู่ฝั่ง long นะฮะหันกลับมาอยู่ฝั่ง long อีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นก็คือว่านะจุด stop loss ก่อนนะของฝั่ง long นะฮะพักใหม่ก่อนนะ time frame daily นะครับผมอาจจะอยู่ อาจจะอยู่ ลึกนิดนึงนะลึกนิดนึงนะครับก็คืออยู่ที่ หกร้อย หกร้อย แปดสิบแปดจุด หกร้อยแปดสิบแปดจุดนะอาจจะ ลึกนิดนึงนะแต่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเรามี trailing stop ให้นะแต่ขอดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยนะฮะปิดตลาดแล้วเนี่ยจะปิดเท่าไหร่นะแล้วเดี๋ยว trailing stop แบบมีให้วันจันทร์ครับผม
โอเค อ่ะเล่าหุ้นที่แนะนำมาโดยตลอดนะคะตัว Single Stock Future ค่ะ
โอ้โห single stock future ทั้งหมดสิบตัวนะที่เราคุยกันเมื่อเมื่อเช้านี้ โอ้โห ต้องบอกว่ามายกแผงเลยนะฮะทั้ง ไอ ซี ที ทั้งไฟฟ้าทั้ง food นะฮะขอเริ่มต้นด้วย ไอ ซี ที ก่อนละกันกลุ่มสื่อสารนะตัวใหญ่ๆ Advance ล่าสุดสองร้อยบาทแล้วนะครับผมก็ยัง hold long เหมือนเดิมนะ hold long เหมือนเดิมสต็อกทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเมื่อเช้านะคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ True และล่าสุดสามบาทยี่สิบสี่สตางค์ก็ hold long เหมือนเดิม stop อาจจะอยู่ลึกนะแต่เอ่อเดี๋ยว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 เราเห็นราคาปิดแล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย trailing stop เดี๋ยวยกให้นะครับ True stop สองบาทสามหกเหมือนเดิมนะ ดีแท็ก ล่าสุดสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ stop ยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับไทยยูเนียนครับนะล่าสุดสิบสี่บาทสิบตังค์นะฮะ stop loss สิบสามบาท
ที ยู
นะครับ ถัดมาครับ ซี พี เอฟ ครับโอ้โหก็แม่มาแรงเหมือนกันนะวันนี้
ขึ้นหมดเลย โอ้
ล่าสุดยี่สิบสาม หก หกสิบสตางค์นะยี่สิบสามบาทหกสิบตังค์
ค่ะ
stop loss ซี พี เอฟ สิบเก้าบาทเก้าสิบนะครับส่วนคาราบาวฮะ ซี บี จี
ค่ะ
ก็ stop อยู่ที่ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ มาดูกลุ่มไฟฟ้ามั้งครับนะ จี พี เอส ซี ครับตัวแรกเลย ล่าสุดหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ stop สำหรับ จี พี เอส ซี สี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า นะครับราชล่าสุดห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ stop สี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์ บีครีมนะล่าสุดสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ stop สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แล้วสุดท้ายครับ อี เอ ครับล่าสุดสามสิบหกบาท stop loss นะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทนะครับก็
โอ้โห
วันวันนี้ต้องบอกว่ารอบในช่วงเอ่อเดือนนี้ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะก็คือถ้าสมมุติว่ามันลงนะฮะเราก็ต้องอย่าไปสวนมันนะฮะเราก็ตามให้มันลงให้สุดนะแล้วก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะว่ามันจะมีแนวรับตรงไหนอย่างไรไม่ต้องสนใจรอเนี่ยรออย่างที่พวกเราเผชิญมาตลอดเราก็รอนะรอไปเรื่อยนะฮะ บางบางช่วงมันไม่มีตัวไหนที่เราจะเปิดลองก็ปล่อยมันไม่ต้องไปสนใจมันรอรอรอจนมันตั้งฐานตั้งทรงยกตัวอย่างเช่นวันนี้อยู่ดีๆนะมีมาคุยกันเลยตั้งสิบตัวหุ้นฟิวเจอร์นะฮะแล้วก็
<laughs>
ผลลัพธ์ก็อย่างที่เราเห็นครับผม
ค่ะ อ่ะ นั่นก็เป็นภาพ ส่วนทางด้านทองคำคืนนี้ค่ะ
ครับ สำหรับทองคำเองนะครับภาพใหญ่ภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่เนี่ย ดู trailing stop นะ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า นะฮะถ้าปิดเหนือหนึ่งห้าหนึ่งเก้าก็ปิด short ทั้งหมดนะฮะแล้วก็รอดูอีกทีว่าหนึ่งห้าสามสี่เนี่ยจะยืนขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะถ้ายืนขึ้นไปได้นะภาพ daily นะฮะภาพ daily เนี่ยจะกลับมาอยู่ฝั่ง long อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเค
แต่นะ ภาพเล็กๆภาพย่อยนะถ้าใครดู time frame สี่ชั่วโมงนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อภาพเนี่ยของเขาเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแล้วก็แนวต้านเล็กๆนะฮะใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะ กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญได้ นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญได้เพราะฉะนั้น นะฮะเอ่อเนื่องจากว่าถ้าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะดอลลาร์ผมขออนุญาตแวะไปดอลลาร์แป๊บหนึ่ง dollar index นะตอนนี้เนี่ยมีลักษณะของการย่อตัวมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน time frame เล็ก time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะผมก็มองว่าเออเราเราเรามองว่าก็น่าจะมีโอกาสนะนะเอ่อที่จะค่อยๆแย่ในการเปิด long อ่ะ นะค่อยๆแย่ในการเปิด long ใน time frame สี่ชั่วโมงนะแล้วก็ไปเปิด long เน้นๆอีกทีก็ค่อยๆไล่ไปนะหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะฮะหรือหนึ่งห้าสามสี่นะให้เขายืนตรงนั้นได้ครับตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเปิดเปิด long gold online future ได้ค่อยๆจิ้มไปก่อนนะครับโดยมี
ค่ะ
จุด stop loss นะฮะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์
Gold Spot
stop loss นะฮะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์
ตอนนี้หนึ่งห้าศูนย์หกนะฮะ
ครับผมส่วนเป้าหมายสั้นๆนะครับดูที่หนึ่งห้า หนึ่งห้าสามห้าครับ
หนึ่งห้าสามห้าอ่าโอเคในเจ๊จุ้ยครบนะฮะในตอนนี้ส่วนทางด้าน option นะฮะ option เมื่อเช้านี้ ในส่วนของ
โอเค
เอส ห้าสิบ เอ็ม สองศูนย์แปดร้อย
ครับผม
ขึ้นมาสี่สิบเลยนะฮะในเจ๊จุ้ย
ครับผมก็ก็อย่างที่เรียนไปนะครับเอ่อแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนสองอ่าส่วนแรกผมก็ค่อยพูดไปแล้วที่ประเด็นประเด็นแรกก่อนนะครับใครที่ short call กันมานะอย่างที่เรียนค่อยๆทยอยปิดครับแนะนำปิดนะนะฮะ short call ใคร short call มาปิด position นะครับปิด position นะฮะเสร็จปุ๊บ นะฮะเสร็จปุ๊บนะฮะสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้ถ้าดูจากราคาตรงนี้แล้วนะครับถ้าใครเทรดแบบ direction แบบ option อย่างเดียวเลยนะก็สามารถที่จะไป ดู long call กันได้นะเพราะว่าดูจากวันนี้แล้วนะฮะปิดตลาดน่าจะเหนือ หกเก้าสองอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิด long call กันได้นะฮะ strike ที่ผมมองว่า น่าสนใจเมื่อเช้าที่เราคุยกันมีอะไรนะเจ็ดห้าศูนย์ใช่ไหม call เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสองห้า
เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ อืม
อ่าอ่าดูที่เจ็ดห้าศูนย์ก่อนก็ได้ครับผมนะเจ็ดห้าศูนย์วันนี้เนี่ยค่าพรีเมียมนะ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสิบ call เจ็ดห้าศูนย์บวกไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ก็ถือว่าเอ่อแรงนะฮะเพราะว่า volatile เนี่ยต้องบอกว่าโอ้มันยังไม่ตกนะนะ
สุดยอด สุดยอด
ยังยังยังอยู่ในในจังหวะที่ peak อยู่เหมือนกันนะครับในอีกมุมนึงในอีกมุมนึงนะครับเอ่อสำหรับใครที่ short กันมารอบใหญ่นี้นะสำหรับใครที่ short กันมาคุณโชคดีมากนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยถ้าคุณจะ long call เนี่ยคุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาเงินทุนมาเพิ่มอ่ะคุณเอากำไรจากการ short รอบไก่นะฮะมาเปิด long call ครับ
ค่ะ อ่า
นะ เราเราจะได้เอาเงินต่อเงินครับผม
ได้ค่ะ อ่ะ ครบถ้วนนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากในเต้จุ้ยขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณจุ้ยจรณเวทอ่าทางด้านบริษัท
ครับสวัสดีครับ
ออซิริสนั่นเองนะคะนักทุน คลาสสิกออซิริสนะคะก็ต้องบอกได้ว่าในตอนนี้นะคะตลาดหุ้นนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างรุนแรงเกิดความผันผวนนะคะในเรื่องราวของ เอ ที อาร์ ที่นักทุนได้ติดตามมาโดยตลอด ส่วนนักทุนที่สนใจในเรื่องราวของ สัตราวุธอนุพันธ์กับนายเต้จุ้ยเราเปิดเป็นลักษณะออนไลน์วันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า เมษายนนักทุนค่ะรอบนี้นะคะจัดเต็มเลยนะคะทั้งในส่วนทองคำทั้ง Single Stock Future และ Option แล้วก็ในส่วน ยู เอส ดี ด้วยนะคะรายละเอียดต่างๆนักทุนสอบถามไปได้ที่ แอดไลน์ บี แอล แอล เอ็ม ไอ นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ในช่วงนี้นะคะในช่วง